วันนี้ก็อยู่ในสวนของบ้านบุ่งนะคะ สวนแรกของอีทเลยนะคะ ก็มีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับนอ นะคะ เกี่ยวกับนอหลายๆคน พูดนะคะว่าเราต้องเอาไว้นอเพื่ออะไรอะไรอะไรสารพัดนะคะ ก็ต้องใช้พิจารณญาณคนที่จะไว้หน่อหรือ อยากจะรู้เรื่องของการขยายพันธุ์ด้วยหน่อ นะคะ ก็ต้องศึกษาแล้วก็ต้องเข้าใจ นะคะ ต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ อย่าได้ฟังใครนะคะ เหมือนกับพุทธเจ้าท่านเคยสอนไว้ว่า อย่าเชื่อเพราะว่าเป็นพุทธเจ้า อย่าเชื่อเพราะว่าเป็นครู อย่าเชื่อเพราะว่าเป็นพ่อแม่ ขอให้เชื่อในเหตุและผลนะคะ แล้วท่านก็ต้องเข้าใจเหตุและผลตรงนั้นด้วยนะคะ ทีนี้จากส่วนหนึ่งที่อีททำมาเนี่ย7 ปีเต็มๆอีทเป็นคนนำเข้า เรียกได้ว่าแทบจะเป็นคนแรกๆนะคะ อาจจะไม่ใช่คนแรกนะคะ แต่ว่าอยู่ในช่วงยุคของเนื้อเยื่อครั้งแรกของประเทศไทย และเป็นคนไทยคนเดียวนะคะ ที่ได้เข้าไปใน Lab DPD ศึกษาจาก Lab DPD นำความรู้ความเข้าใจตรงจุดนี้มาทดลองทำดูไม่ใช่ทำผิดทำถูกครูพักลักจำไม่ใช่นะคะ เรามีสูตรเรามีหลักการ แล้วเราก็ส่งไปถามผู้รู้ ซึ่งพืชตัวนี้มีอายุเป็นพันพันปี นะคะ มันคู่กับโลกนี้มันเหมือนกับพืชตัวอื่นๆ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในคนละซีกโลกกับของเราเท่านั้นเองนะคะ ก็มีคนติงว่าเวลาอีทพูดไลฟ์สดเสียงเหมือนดุ เสียงห้วน เสียงไม่เพราะ อันนี้ก็ทำได้เท่านี้ <laughs> คนคนนี้เสียงแบบนี้นะคะ แต่ใจดีนะ ถ้าได้เจอตัวจริงนะคะ คุยกันเข้าใจนะคะจะเอาอะไรได้หมดถ้ามีให้ นะอย่าผิดใจแค่นั้นเองนะคะ เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ ถ้าผิดใจแล้วก็เอาสู้ตายเหมือนกัน นะคะทีนี้ มาดูในเรื่อง คือเสียงได้เท่านี้นะคะทำใจเอานะ ถ้าใครที่จะรับไม่ได้เสียงไม่เพราะ ฟังแล้วไม่ลื่นหู ฟังแล้วไม่มีความสุข เสียงทำให้ท่านเศร้าก็ผ่านไปนะคะ ไม่ต้องฟัง หรือให้คนอื่นเปิดให้ฟัง ฟังจากคนอื่นเอา ถ้าอยากได้ความรู้สุดแท้แต่ท่านจะหาวิธีการเอาก็แล้วกัน มาพูดในเรื่องของหน่อนะคะ มีดราม่าเรื่องหน่อนะคะ ก็ มีหลายๆคนพูดว่าการไว้หน่อคนที่ขายกล้าพันธุ์จะพยายามให้คุณหักหน่อทิ้ง ฟันหน่อทิ้ง เพื่อที่เขาจะได้ขายเนื้อเยื่อเยอะๆ เพื่อที่ อะไรสารพัดเลยนะคะ คุณไม่ต้องไปโทษใครหรอก ถ้าคุณอยากจะได้ อยากได้หน่อหรืออยากจะอะไรนะคุณก็ไม่ต้องไปเชื่อใคร แล้วก็ไม่ต้องไปโจมตีใคร ไม่ต้องไปว่าเขานะคะ มันเป็นความรู้ที่เขารู้แบบนั้น เขาเชื่อแบบนั้น เขาสอนคุณแบบนั้น มันอยู่ที่ตัวคุณ คุณจะเชื่อหรือเปล่า มันอยู่ที่ตัวคุณ คุณจะเชื่อไหม คุณมีวิจารณญาณไหม คุณเข้าใจในเหตุและผลที่เขาบอกเขาสอนคุณไหม ไม่ใช่ว่าจะมาอ้างแล้วก็มาโทษคนนู้นคนนี้นะ ไม่ต้องโทษใครนะคะ โทษตัวเองก่อนเลยง่ายสุดนะคะ ทีนี้เรามาดู อีจะให้ดูต้นที่ไว้หน่อในอายุที่ไม่เหมาะสมของอีทเองนี่แหละสวนนี้เลย มาดูต้นนี้ ต้นนี้คือต้นมันยังเล็กอยู่นะคะ ต้นมันยังเล็กอยู่ อันนี้คือเอามาปลูกซ่อม จากต้นที่ว่ามันเสียศูนย์ที่โอ้มีแตนด้วยเว้ย อาตุ้ย นี่อ่าฮะมีแตนด้วย นะ มันมาเอามาปลูกซ่อมต้นที่มันเสียศูนย์ไปต้นนั้นนะคะ ก็คือเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ก็คือโคนมันเป็นแล้วรักษาหายแต่ว่าศูนย์ใจกลางของมันนั้นมันเสียศูนย์ละมันจะไม่มีทางแทงจั่นแน่นอน เราก็เลยขุดทิ้งแล้วก็ปลูกใหม่พอปลูกใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ต้นใหญ่ แล้วไม่ค่อยได้ดูแล แล้วก็มันมีหน่อ เห็นไหมคะ เห็นหน่อไหม เนี่ยข้างๆเนี่ยมันมีหน่อเราก็ไม่ได้เอาออก มีเอาออกบ้างเป็นบางครั้ง แล้วก็ เหลือทิ้งไว้ช่างมันไม่ค่อยได้เข้ามาดูแล ปล่อยมันบ้าง แล้วทีนี้ดูสภาพสิคะ ดูสภาพต้นของมันสิคะ ว่าถ้าคุณปล่อยให้มันเป็นหน่อเร็ว นะคะ มันยังไม่ได้แต่งตัวเอง มันยังไม่ได้เติบโตเต็มที่ แล้วคุณไว้หน่อ สภาพของมันจะเป็นเช่นนี้ คือต้นแม่ก็จะไม่โต ต้นหน่อก็จะทุลักทุเล นะคะ สภาพของต้นที่ท่านจะไว้หน่อได้คือสภาพนี้ นี่คือต้นใหญ่ หน่อ มีมาเลยได้ และอีกต้นหนึ่งก็คือนี่ อันนี้คือ ต้นแม่มันเสียศูนย์ละ นะ ต้นแม่มันเสียศูนย์ละ นี่คือต้นที่มันเป็นโรครากเน่า ซึ่งหลายๆคนหรือใครบางคนบอกว่าขุดขึ้นมาดูรากไม่มีอะไรปกติ คุณจะรู้ได้ไงว่ามันปกติ ใบมันจะสั้นหงิกงอ แล้วมันก็จะเป็นรูปทรงกระปุกเช่นนี้ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ และ เราก็มันเหลืออยู่กาบหนึ่ง นะคะ ก็ดันกาบนั้นแล้วก็ ปล่อยให้มันมีหน่อขึ้นมาพอมันมีหน่อขึ้นมาปุ๊บ หน่อมันเป็นหน่อที่สมบูรณ์ มันก็นี่แหละค่ะ ต้นแม่มันก็ได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นก็คือต้องปล่อยให้ต้นแม่ตายไป เพื่อที่จะเอาหน่อไว้ทดแทนกัน เพราะฉะนั้นต้องดูนะคะว่าถ้าต้นมันเป็นปาล์มกระปุกมันกลม นะคะ มันกลม ป๊อกแล้วใบมันห่อหดอย่างนี้นะคะ ใบมันห่อหดอย่างนี้ บอกได้เลยว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้เห็นจั่นมาเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ปล่อยให้มันแทงหน่อแล้วก็ได้หน่อใหม่เกิดขึ้นมา แล้วก็ให้ระวังหน่อซ้อน นะคะ หน่อซ้อน หน่อซ้อนออกมาแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นเหตุผลที่มากกว่านี้ทำยังไงอะไรยังไง ก็จองการอบรมเข้ามาเมื่อเรามีการอบรมนะคะเราจะพาท่านเดินดูสวนจริง นี่คือต้นที่ปลูกแล้วก็ไว้หน่อในอายุที่ไม่เหมาะสม นะคะแล้วก็ต้นที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่าก็จะไม่มีทางแทงจั่น นะคะจะไม่มีทางแทงจั่นเขาจะเป็นใบสั้นหงิกงอ ให้ธาตุอาหารเหรอ นู่น ต้นนี้ข้างๆก็ได้ธาตุอาหารเช่นเดียวกับต้นนี้ นะคะได้สารอาหารธาตุอาหารทุกอย่างเหมือนกันเพราะมันมากับสายยางแต่ทำไมต้นนี้ไม่โตแล้วต้นนู้นนู่นโตอันนู้นก็คือด้วงกิน มันก็จะเป็นเช่นนี้อันนี้ก็ไม่โต แล้วดูใบนะคะ ใบนี่ไง อีททำงานนะคะแล้วส่งการวิจัยส่งงานภาพลักษณะการทำงานการให้ปุ๋ยไปให้ผู้เชี่ยวชาญที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอินทผลัมในต่างประเทศได้ตรวจได้ดูไม่ได้มั่ว นะเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าเป็นธาตุนู้นธาตุนี้คุณปลูก แล้วลองดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณกล้าปล่อยให้มันเป็นปัญหาไหม ปล่อยให้มันมีปัญหาไหมแล้วลองศึกษาดูว่ามันเป็นยังไง นะคะแล้วค่อย เผยแพร่ออกไปอย่าเดา นะคะถ้าเดาแล้วคนที่ตามมาผิดทางหมดเลย นะอันนี้คือด้วงเจาะ ด้วงเจาะนะคะด้วงกินแล้วถ้าคุณซ่อมคุณเสริมคุณทำ ดูแลอย่างดีนะคะมันก็จะพันกันไปอย่างนี้ แล้วเนี่ยรากมันเขาพยายามช่วยเหลือตัวเองนะ รากออกมาแน่นตึ๊บนะคะไม่ต้องกลัวเลย นะแต่ถ้าเราดูไม่ทันนู่นเล่นยอด นะเล่นยอด น้ำปิ่ม ตรงนี้ต้องเรียนรู้อีกหลายๆอย่างนะคะตัวนี้ก็ด้วงกินพร้อมทั้งเชื้อรา อันนี้ก็ถามว่ามันซ่อมตัวเองได้ไหมได้ แต่หัวใจมันเสียแล้วนะคะเสียศูนย์แล้วนะคะตรงใจกลางนี่เสียแล้ว ก็จะรอดูว่ามันจะมีหน่อไหม ไม่น่าจะมี นะคะไม่น่าจะมี ไม่ตายแต่ก็ไม่โต เห็นไหมคะ มีไหมใครมีต้นแบบนี้บ้าง และต้นที่พออายุไว้หน่อ เราไม่ได้จำกัดเราปล่อยมันออกหน่อเต็มที่เลยนะคะปล่อยเลยเอาตามสบายอยากมีหน่อมีไป มันก็จะเป็นสภาพเช่นนี้ นะคะแต่อายุต้นมันเหมาะสมเห็นไหมคะว่ามันสามารถมีลูกได้เยอะแต่มันก็จะโตได้ไม่มากผิดกับต้นอื่นซึ่งจะลำต้นใหญ่ โตแข็งแรงแต่ต้นแม่มันก็จะโตได้แค่นี้เพราะอาหารมันก็ต้องถูกแยกไป เพราะฉะนั้นคนที่จะไว้หน่อ จะเอาหน่อคุณก็ต้องถามตัวเองว่าคุณจะ แยกหน่อขาย หน่อของคุณ มีประสิทธิภาพแค่ไหน นะคะ แล้วก็คนที่ซื้อก็ต้องดูด้วยคนที่เขาขายหน่อให้คุณเขาสักแต่จะขายออกมาเป็นหน่อแล้วไปชำในถังรากก็ไม่มีหลักการใดๆก็ไม่มีเผลอๆแอบพกด้วงเข้าไปในนั้นด้วยก็ได้กว่ามันจะโตคุณก็เสียเงินเปล่าหน่อคุณก็ไม่ได้ผล นะว่าจะซื้อหน่อคุณต้องดูที่ไปที่มาให้แน่นอนว่าสวนนั้นปลูกด้วยหน่อได้ผลหรือยัง เคยเอาหน่อมาปลูกแล้วหน่อให้ผลผลิตหรือยัง หรือสวนนั้น แหล่งความรู้มาจากที่ใด ใคร ให้ความรู้เข้ามาเขาทำอะไรมาบ้าง นะเขาอยู่ยังไง นี่ ถ้ามันไม่มีคนดูแลมันก็จะเป็นเช่นนี้แหละ เห็นไหมคะ ต้นแม่ถูกด้วงกินนู่นกลิ้งไปนู่นแต่ต้นลูกยังอยู่ ตอนนั้นก็ยังทดแทนกันได้ ส่วนนี้แทบจะเป็นป่าเลยนะคะบ้านบุ่ง เพราะว่าอีทไม่มีคนงานเลย ต้องไประดม ดูแลสวนสะเพลงเพราะเราจะเปิดสวน แต่ตรงนี้ก็ปล่อยเลย ปัญหาคือน้ำมามากพอหน้าน้ำหลากน้ำท่วม นะคะน้ำท่วม ปัญหาเรื่องน้ำท่วมปัญหาเรื่องเชื้อรา ก็ต่อสู้กันมา นี่คือ ต้น ที่มีอาการ รากเน่า ไม่ได้ขาดอาหาร เพราะถ้าขาดอาหารทำไมมันขาดอยู่ต้นเดียว นู่นต้นนู้นทำไมไม่ขาดต้นใหญ่ๆทำไมไม่ขาดทำไมมาขาดต้นเดียวทำไมถึงขาดอาหาร เขาให้อาหารให้ปุ๋ยต้นอื่นๆลักลืมต้นนี้หรือไง นะคะ ท่านนักวิชาการทั้งหลายที่บอกว่าใบนี้มันเป็นขาดคุณปลูกกี่ต้นน่ะอินทผลัมน่ะปลูกกี่ต้น นะเจอปัญหามากี่ต้น อย่า ให้ได้เข้าไปในคอมเมนต์ ในนั้นนะ จะอัดให้น่วมเลย ไอ้พวกไม่ทำแล้วอวดเนี่ย พูดแล้วก็เซ็ง บางทีเราให้ข้อมูลด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดี อยากให้พวกคุณประสบความสำเร็จกัน ถูกย้อนสอนอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีพอดีอ่ะคน อะไรที่มันเอาไปใช้ได้ก็เอาไปใช้ อะไรที่เอาไปไม่ใช้ไม่ได้ก็ต้องวางไว้ รู้จักวาง ไม่ใช่มาย้อนสอน ของคนที่เขาให้ความรู้เราจะให้ลักษณะไหนก็ช่างถือว่าเป็นครู แต่เสือกด่าครูซะนี่แค่คิดก็เนรคุณแล้ว นะมันคงจะเจริญแหละ เนี่ยนะคะ รากนี้ช่วงนี้มาตึมเลย เพราะฉะนั้นด้วงก็มาเพียบเลยเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ หลังจากฤดูน้ำแล้วเนี่ย ไหนยังไม่ว่างในการจัดการ ท่อนี้ก็จะเสียหาย นี่คือต้นใหญ่เลย แถวนี้ทั้งแถบเราจะเอาออกหมดเลยนะคะ ทั้งหมดตรงนี้เกือบ50ต้นเนี่ย เอาออกหมดเลย เพราะว่าโฉนดมันคดเคี้ยว จริง ๆ แล้วเราเสาไฟเราปักแล้วเราใช้ทางตรงนี้มาเกือบ30กว่าปีแล้ว แล้วมาที่ดินมาวัดแล้วมันบอกทางเราซิกแซกเข้าไปอย่างนี้ ทางฝั่งนู้นกินมาทางนี้ อยู่ๆวัดโฉนดขึ้นมาที่ดินหายซะงั้น เป็นปัญหาซะแบบนี้กินเข้ามากลางทางเลยกลายเป็นโฉนดมันอยู่ตรงนี้ ทั้งที่เราหลักเสาไฟฟ้าเราใช้มาอย่างนี้30กว่าปี ทางเจ้าของเดิมก็ชี้เขตไว้อยู่ตรงนู้น แต่ที่ดินมันบอกอยู่ตรงนี้ แล้วเสาฝั่งทางนู้นเลื่อนไปทางนู้น งงดีไหมล่ะ ไอเราก็ธุระไม่ได้มาดู กลายเป็นเสาเขตที่ดินมาปักกลางที่เราซะงั้น โอ้ ประเทศไทยช่างหัวมัน ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ทางเละเทะ เพราะฉะนั้นแถวนี้ทั้งแถบนะคะ ขุดทิ้งหมดเนี่ย ขุดออกหมด เพื่อทำทาง แล้วหน่อเนี่ย โอ้โห นะคะ หน่อบึมบัมสวยนะคะ หน่อสวย หน่อสวย แล้วใหญ่มาก